เปิดราคาอย่างเป็นทางการในไทยกระบะขุมพลังไฟฟ้า Riddara RD6 วิ่งไกล 460 กิโลเมตรต่อชาร์จ กับค่าตัวเริ่มต้น 890,000 บาท โดยกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง คลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันครับ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 29 ตุลาคม 2024 ที่ผ่านมา Riddara ประเทศไทย ได้เปิดตัวพร้อมกับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของกระบะไฟฟ้า 100% ที่จะเข้ามาเขย่าตลาดกลุ่มรถกระบะขนาด 1 ตันในประเทศไทย ด้วยราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจ สำหรับ Riddara นั้นเป็นหนึ่งในแบรนด์ย่อยของ Geely Holding Group ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่ายรถยนต์ระดับท็อปๆของประเทศจีน โดยทาง Riddara นั้นชูจุดเด่นรถยนต์รุ่นดังกล่าวนั้นเป็นไลฟ์สไตล์ปิกอัพเหมาะสำหรับการใช้งานแบบ Daily Use การใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีกิจกรรมกลางแจ้ง หรือตั้งแคมป์เป็นประจำ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์แบบสุดๆ เนื่องจากตัวรถมาพร้อมกับขุมพลังที่เป็นแบบ All Wheel Drive ที่ให้การเดินทางและการข้ามผ่านอุปสรรคนั้นทำได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกได้อีกด้วย และถ้าหากยังพอจำกันได้เมื่อช่วงที่ผ่านมาในเหตุการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือของประเทศไทย ทาง Riddara ได้ส่งรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าว เข้าทำภารกิจช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางภาคเหนือด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่ารถกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้สามารถใช้งานได้จริงในทุกเส้นทาง รวมไปถึงสภาวะฉุกเฉินอย่างช่วงน้ำท่วมได้ด้วย และแน่นอนอย่างแรกที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะทราบก็คือเรื่องของราคาสำหรับในประเทศไทยนั้นทาง Riddara ประเทศไทยเปิดทำตลาดทั้งหมด 4 รุ่นย่อยด้วยกันก็คือ รุ่นเริ่มต้น Riddara RD6 ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังแบตเตอรี่ความจุ 63 กิโลวัตต์ชั่วโมง ราคา 899,000 บาท Riddara RD6 ขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง แบตเตอรี่ความจุ 73.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ราคา 999,000 บาท ขณะที่อีก 2 รุ่นนั้นจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ คือ Riddara RD6 4 Wheel Drive แบตเตอรี่ความจุ 73.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ราคา 1,149,000 บาท และรุ่นท็อปสุดคือ Riddara RD6 4 Wheel Drive แบตเตอรี่ความจุ 86 กิโลวัตต์ชั่วโมง ราคา 1,299,000 บาท สำหรับตัวรถนั้นมาพร้อมกับแพลตฟอร์ม MAP หรือว่า Multiplex Attach Platform โดยขนาดตัวถังของรถนั้นมาพร้อมกับความยาวตัวถังประมาณ 5.26 เมตร กว้าง 1.9 เมตร สูง 1.86 เมตร ระยะฐานล้อยาวประมาณ 3.1 เมตร และมีความสูงใต้ท้องรถถึงพื้นนั้นอยู่ที่ 225 มิลลิเมตร ตัวรถมาพร้อมกับจุดศูนย์ถ่วงต่ำมากกว่ากระบะทั่วไปถึง 20% และมีการกระจายน้ำหนักแบบ 50 ต่อ 50 ช่วยให้การขับขี่และการเกาะถนนนั้นทำได้ดีกว่ากระบะทั่วๆไป และด้วยช่วงล่างแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ช่วยให้การขับขี่นั้นมีความนุ่มนวลในทุกเส้นทาง สำหรับการบรรทุกของรถนั้น ความจุด้านท้ายกระบะนั้นสามารถจุได้สูงสุด 1,200 ลิตร และสามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุด 1,030 กิโลกรัม ส่วนด้านภายในของรถนั้นมาพร้อมกับจุดที่เป็นไฮไลท์ที่มีความสะดวกสบาย เบาะนั่งนั้นเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง ตัวเบาะนั้นสามารถปรับพับราบได้ หน้าจอกลางขนาด 14.6 นิ้ว และ 10.25 นิ้วแบบ Full LCD สำหรับหน้าจอหลังพวงมาลัย รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ให้การขับขี่และตอบสนองได้ในทุกเส้นทางด้วยโหมดการขับขี่ทั้งหมด 7 โหมด ในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบก็คือ รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง มาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยว 272 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 385 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 7.3 วินาที ความเร็ว top speed ของรถนั้นอยู่ที่ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่รุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ 2 ตัว 428 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 595 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 นั้นทำได้ใน 4.5 วินาที ความเร็ว top speed ของรถนั้นทำได้เพิ่มมาเป็น 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพื่อความปลอดภัยนั้นตัวรถมาพร้อมกับระยะเบรกจากความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึงจุดหยุดนิ่งนั้นในระยะ 38 เมตร ขณะที่ความจุแบตเตอรี่นั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ความจุ ซึ่งมาพร้อมกับอัตราการกินพลังงานอยู่ที่ 18.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร ตามที่ทางค่ายเคลมไว้ โดยในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนั้น มีแบตเตอรี่ให้เลือก 2 ความจุก็คือ รุ่นแบตเตอรี่ขนาดความจุ 63 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกล 373 กิโลเมตร และรุ่นแบตเตอรี่ความจุ 73.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุดที่ 461 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ขณะที่รุ่น 4 Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อนั้น ก็จะมีแบตเตอรี่ให้เลือก 2 ความจุเช่นเดียวกัน ประกอบไปด้วยรุ่นแบตเตอรี่ความจุ 73.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล 424 กิโลเมตรต่อชาร์จ และรุ่นท็อปสุดจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 86 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุดที่ 455 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC สำหรับการ recharge พลังงานนั้นตัว Riddara RD6 จะรองรับการชาร์จไฟทั้งแบบ DC จากสถานีชาร์จความเร็วสูง ซึ่งรองรับได้สูงสุด 110 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จไฟจาก 30-80% ในเวลาประมาณ 30 นาที ขณะที่การชาร์จไฟบ้าน AC นั้นจะรองรับได้สูงสุดที่ 6.6 กิโลวัตต์ โดยสามารถชาร์จไฟจนเต็มได้ในเวลา 7-11 ชั่วโมง แล้วแต่ความจุของแบตเตอรี่ ตัวรถรองรับการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกหรือว่า V2L ที่กำลังไฟสูงสุดที่ 6 กิโลวัตต์ และสำหรับการทำตลาดในประเทศไทยนั้น ตัวรถจะมีให้เลือกสีตัวถังภายนอก 5 สี คือสีเขียวหลังคาดำ สีขาวหลังคาดำ สีดำ สีเทาและสีน้ำเงิน ขณะที่ภายในของรถนั้นจะมีให้เลือก 3 สีก็คือ สีดำ สีดำเขียว และสีดำน้ำตาล สำหรับภาพรวมของรถนั้นก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในตลาดที่น่าสนใจครับสำหรับคอกระบะที่เน้นการใช้งานทั่วไป โดยที่ไม่ได้เน้นการบรรทุกหนักมาก จากที่เราได้เคยไปทดลองขับที่ประเทศจีนกันมาแล้ว ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ตอบโจทย์การเดินทางที่นุ่มนวลและให้ความสะดวกสบายในการใช้งานที่อเนกประสงค์ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง หลังเห็นสเปคของรถ และราคาของ Riddara RD6 คันนี้แล้ว น่าสนใจแค่ไหนเมื่อเทียบกับกระบะที่ทำตลาดในประเทศไทยปัจจุบัน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ